การที่คุณจะกู้เงินแล้วมันดูคุ้ม ก็ต้องเป็นเงินที่สามารถจะโอนเข้าบัญชีคุณได้ในทันที เงินนั้นสามารถจะทำอะไรก็ได้ ทำให้ชีวิตคุณต้องจ่ายน้อยลงก็ยิ่งดี ชีวิตก็จะมีคุณภาพมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อะไรให้กับชีวิตตัวเอง คุณก็ควรจะหาสินเชื่อ ที่มันมีดอกเบี้ยต่ำๆ เอาแบบที่มันไม่ได้มีค่าธรรมเนียมการจัดสินเชื่อ ไม่มีค่าปรับในการปิดหนี้ ซึ่งในส่วนนี้มันก็ยังพอมีสินเชื่อแบบนี้อยู่บ้าง หากคุณกำลังมองหาเงินก้อนนะและเป็นเงินก้อนที่ค่อนข้างคุ้มจริงๆ อันดับแรกให้คุณดูอายุของคุณ แล้วก็ไปรวมกับระยะเวลาในการผ่อนแล้วณที่นี้คุณจะต้องไม่เกิน หกสิบ ปี หรือว่าไม่เกินอายุเกษียณก็ได้ ฉะนั้นหมายความว่าอายุ ห้าสิบ ปีเนี่ยสามารถจะกู้ได้อย่างสบาย และเขาจะให้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะ โดยที่ เขาไม่ได้จำกัดรายได้ขั้นต่ำไว้ด้วย พอคุณฟังแบบนี้รู้สึกว่ามันน่าสนใจไหม ตัวนี้เขาก็ให้กู้ได้เยอะด้วยนะ เพียงแต่ว่าก็อยากให้คุณกู้มาเนี่ย เท่าที่คุณมีกำลังที่จะส่งคืนแล้วกัน เขาให้กู้ได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท สูงสุดที่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ถ้าเกิดว่าคุณกู้นะ ระหว่าง หนึ่งหมื่น แต่ว่ากู้ไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนนี้คุณจะมีสิทธิ์ที่จะผ่อนได้เลยนะ ตั้งแต่ สิบสอง เดือน สิบแปด เดือน แล้วก็ ยี่สิบสี่ เดือน แต่ถ้าเกิดว่าคุณกู้มากกว่า ห้าหมื่นหนึ่ง บาทขึ้นไป แล้วก็ไปลิมิตที่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเนี่ย อันนี้คุณจะมีสิทธิ์ที่จะผ่อนได้มากกว่าเยอะกว่าขึ้น ก็คือตั้งแต่ สิบสอง เดือนนะ เลือกอย่างต่ำ สูงสุดไปเลย หกสิบ เดือน คุณจะเห็นว่าวงเงินขั้นต่ำที่เขาสามารถให้คุณยื่นขอได้คือ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะกู้ให้มันน้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทจริงๆ แล้วคุณก็ขอยื่นกู้มาจำนวนนั้นเนี่ย ถือว่ามันไม่ผ่านเกณฑ์นะ เขาจะปรับไม่ผ่านในทันที การกู้เงินถ้าเกิดว่าคุณกู้ได้แล้ว คุณจะเอาไปใช้จ่ายอะไรเนี่ยทำได้ตามอำเภอใจได้เลยนะ ตราบใดนะ ที่เขามีไว้เพื่อการบริโภค หลังจากที่คุณได้รับเงินกู้แล้วเนี่ย จะบอกว่าเขาจะมีค่าใช้จ่ายมีค่าธรรมเนียมหนึ่งอย่างที่คุณจะต้องเสียทุกคน นั่นก็คือค่าอากรสแตมป์ ตัวนี้ สัญญาเงินกู้หนึ่งบาทสำหรับเงินกู้ สองพัน บาท ส่วนที่มันเกิน สองพัน เนี่ย เขาก็จะคิดเป็นหนึ่งบาทด้วย เงินที่คุณได้แล้วเขาเนี่ยโอนเข้าบัญชีของคุณแล้ว มันจะเป็นยอดเงินสุทธินะ หลังจากการที่เขาได้หักค่าอากรสแตมป์แล้ว เงินส่วนนี้คุณสามารถเอามาใช้ได้เลยนะ คุณจะได้รับเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลกสิกรไทยเพื่อชีวิตมีสุข ถามว่ามันจะมีสุขแค่ไหน ในเมื่อมีไว้สำหรับสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ที่บลจ.กสิกรไทยบริหารจัดการ โดยกองทุนและก็บริษัทเอง จะต้องทำสัญญาหรือว่าทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับธนาคารซะก่อน จึงจะสามารถให้บริการสินเชื่อตัวนี้ได้ ฉะนั้นคุณที่อยู่ในบริษัทหรือว่าองค์กรที่เขาได้ทำข้อตกลงแล้ว คุณมีโอกาสที่จะกู้สินเชื่อตัวนี้ แต่ว่าคุณจะต้องถูกจ้างงานมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งปีนะ และก็ได้รับการอนุมัติจากองค์กรหรือว่าจากบริษัทของคุณเรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าคุณอยากจะได้สินเชื่อตัวนี้ คุณก็ไปสอบถามแล้วก็สมัครได้ที่ เอช อาร์ หรือว่าฝ่ายบุคคลของคุณดูได้เลย ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่า เอช อาร์ ของคุณเนี่ยเขามีสินเชื่อตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการพนักงานที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะ ฉะนั้นผู้ผ่านการอนุมัติจากบริษัทหรือว่าองค์กรแล้ว พอคุณได้รับเงินกู้เรียบร้อยแล้ว เอาไปใช้เงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนั้นการชำระคืน คุณจะถูกหักบัญชีเงินเดือนโดยบริษัทหรือว่าองค์กรของคุณ จากนั้นเนี่ยเขาจะชำระเงินกู้คืนทุกเดือนให้คุณ จนกว่าสินเชื่อหรือว่าหนี้สินของคุณเนี่ยจะหมดแล้วก็ครบตามสัญญา